สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูพี่อ้อยจะมาอัปเดตนะคะการถอนเงินครั้งแรกนะของครูกับ Hype Project กันนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกสร้างรายได้กับ Hype Project แล้ว อย่าลืมนะคะทุกคนเราจะมีรายได้นะคะแบบยั่งยืนไปกับ Hype Project กันนะแล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนคนหลั่งไหลเข้ามานะสมัครเป็นสมาชิกนะคะเพื่อสร้างรายได้กับที่นี่กันเยอะมาก เพราะว่าอะไรมันทำง่ายค่ะเพื่อนๆแล้วก็รายได้เนี่ยนะเข้ามาง่ายมากๆเลยนะตอนนี้นะคะครูพี่อ้อยก็มีรายได้นะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทแล้วนะคะเกือบ หนึ่งหมื่น แล้วแต่ว่าอดใจไม่ไหวนะคะขออนุญาตมาทำคลิปถอนนะคะให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะเอาละนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะอยากจะกดเงินใช้แล้วนะให้เพื่อนๆนะคะคลิกเข้าไปนะคะหลังจากที่เราสมัครแล้วเพื่อนๆคลิกเข้าไปนะคะที่ลิงก์แล้วนะก็ระบบจะพามานะที่หน้านี้แล้วก็ให้เพื่อนๆไปคลิกที่คำว่าเมนูเลยนะคะ เมื่อคลิกไปที่เมนูแล้วนะให้เพื่อนๆนะคะไปคลิกตรงนี้ค่ะรูปคนตรงนี้นะคะคลิกไปเลยนะคะเสร็จแล้วเมื่อคลิกเข้าไปนะเพื่อนๆนะตอนนี้นะคะครูมีรายได้ยังไม่ได้รอบนะคะเพราะว่าเพิ่งเริ่มนะคะยังไม่นานนะครูเริ่มมาประมาณยี่สิบตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าๆนะคะก็จำไม่ได้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็สร้างรายได้นะคะก็ถือว่านะคะเป็นที่น่าพอใจนะเพื่อนๆเยอะไหมเพื่อนๆได้แบบนี้เอาไหมคะเพื่อนๆใครเอาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันเลยนะคะนี่ค่ะรายได้ของครูพี่อ้อยนะคะตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสองจุดสองห้า นะคะสามารถ withdraw หรือว่าถอนได้เลยนะนี่คือยอดเงินที่เป็นนะคะอ่าเป็นดอลลาร์นะคะเพื่อนๆซึ่งดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะเดี๋ยวครูพี่อ้อยจะพาทุกคนไปคิดดูนะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราสลับนะคะไปที่อ่า สองสี่สองจุดสองห้า นะคะเงินดอลลาร์นะคะที่สามสิบห้าบาทจะตกเป็นเงินนะคะ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ค่ะนะคะถือว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับการเริ่มต้นนะกับการทำ Hype Project นี้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปถอนเงินของครูนะแล้วก็สนใจอยากจะสร้างรายได้กับ Hype Project ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ครูจะฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ถ้าเผื่อเพื่อนแชร์คลิปนี้ไปนะคะก็สามารถสมัครกับเพื่อนที่แชร์คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวครูจะกดถอนกันเลยนะคะก่อนที่ครูจะถอนเนี่ยครูได้ผูกบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะใครยังไม่ได้ผูกไปผูกนะอ่ะครูจะคลิกไปนะที่ สองสี่สองจุดสองห้า นะคะตรง withdraw เลยนะเป็นที่ตัวเลขนะคะคลิกไปเลยค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ ระบบก็จะพามาที่หน้านะคะ ที่จะให้เรานะคะทำการถอนเงินนะ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องนะคะ มากดตรงนี้ก่อนนะคะ ไปเลือกก่อน select bank ก็คือเลือกบัญชีก่อนว่าเป็นบัญชีธนาคารอะไรนะอ่ะครูคลิกเลยค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ ก็จะเจอบัญชีที่ครูพี่อ้อยนะคะ ผูกไว้กับ Hype Project นะคะ ก็คือบัญชีกสิกรนะอ่ะทีนี้ครูก็จะกดเครื่องหมายถูกนะคะ ติ๊กนะคะ ตรงวงกลมเล็กๆตรงนี้นะคะ โอเคค่ะนะ ระบบก็เด้งขึ้นมาแล้วว่าเราเลือกบัญชีธนาคารนี้นะคะ เราเช็คแล้วถูกต้องนะคะ ก็เตรียมเลยนะคะ ทีนี้นะคะ Hyper Point นะคะของเราอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสองจุดสองห้า นะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองใส่ดูนะคะ แต่ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยจุดจุดทศนิยมด้านหลังนะคะ จะใส่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าครูเห็นหลายๆคนนะคะที่เขาทำการถอนนะ มันใส่ไม่ได้เนาะะเดี๋ยวครูจะลองถอนดูนะคะ สองสี่สอง นะคะะถ้าครูใส่ทศนิยมให้เพื่อนๆดูนะอ่ะสมมุติลองใส่ดูก่อนนะ ทีนี้ครูจะกด place withdraw นะคะ ก็คือตรงแถบสีน้ำเงินเลยนะคะ ดูซิว่าจะได้ไหมอ่ะครูกดเลยนะคะ ตื่นเต้นจังเลยนะทุกคนนะเออลืมบอกด้วยนะคะ เวลาเรากดถอนเงินเนี่ยนะคะ เราสามารถถอนได้ทุกวันแล้วนะ แต่ว่าเงินเนี่ยนะคะ ระบบเขาจะมีการโอนให้เราเนี่ยนะคะ ก็คือจะประมาณสามรอบก็คือเขาจะมีรอบเช็คของเขาคือจันทร์จันทร์พุธศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างครูถอนวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ก็นะน่าจะใช่น่าจะเข้าประมาณวันนะคะ ประมาณอีกสองวันนั่นแหละนะอ่ะครูกดเลยนะคะ คลิกเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะ ไม่ให้ใส่ทศนิยมนั่นเองอ่ะครูจะลบนะ อันนี้ทำทำผิดให้เพื่อนๆดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากดถอนใหม่นะคะเพื่อนๆหนึ่งสองสามนะคะอ่ะคลิกอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคนะคะ success เมื่อกี้เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จำนวนเงินนะคะ Hyper Point ของครูนะคะ ก็เหลือ ศูนย์จุดสองห้า เองเพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเรารอนะคะให้เงินเข้าระบบนะคะ เข้าบัญชีธนาคารครู แล้วเดี๋ยวครูจะมาอัปเดตนะ ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะ